นอนก็มีแต่น้ำตา มีแต่เธออยู่โอ๊ยไม่ได้
หมดเวลาความจริงอ่ะกูน่าจะร้องให้มึงฟังมากกว่า
โอ้โห
อะไรอ่ะ
จำได้ไม่พันเลย
ไม่รู้จักอะไรแมวเบงกอลคืออะไรวะ
อะไรวะอะไรวะจิ้วอะไรวะ
โอ้โหจบแล้วเนี่ย
เดี๋ยวอะไร
จิ้วจิ้วแม่งหนังเรื่องไหนก็จิ้วจิ้ว
สวัสดีค่ะหนิงเฟรนชิดค่ะ
นิวเฟรนชิดครับผม
สวัสดีค่ะ
เบนเฟรนชิดค่ะ
มุกเฟรนชิดค่ะ
สวัสดีครับ
ตี้ครับเฟรนชิดครับ
เท่ครับเฟรนชิดครับ
นี่
ก่อนอื่นเคยเล่นเกมแข่งกับเพื่อนไหมครับ
เคย
เคยบ้าง
ส่วนใหญ่เป็นเกมแบบ เกมอะไรวะ เกมทั่วไปอ่ะ สมัยตอนมหาลัยเกมเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ดีดลูกแก้วอะไรเงี้ย
เล่นเล่นปกติก็เล่นฮะเกมเศรษฐีเล่นเกมเศรษฐี
แล้วคุณเท่ครับ
เล่นเลย ปัจจุบันนี้เลย Among Us
เป็นไงบ้าง
ก็เล่นกับพวกมันนี่แหละพวกเพื่อนนี่แหละเป็นฆาตกรบ่อย
ชนะไหม
ชนะสิ
จริงเหรอคุณเท่รู้ใช่ไหมเกม Among Us มันเกมตอแหลต้องตอแหลให้เก่งนะ
ฝึก skill ตอแหลมาจากเพื่อนๆนะจากคุณตี้ด้วย
ผมรู้สึกผมจะตายคนแรกเลยใช่เป็นคนดีครับ
คนดีคนดี
เนี่ยเขากำลังตอแหล <laughs> กำลังตอแหลอยู่
เกมอันเนี้ยไม่ใช้สมองใช้ดวงล้วนจิ้มฟันอะจิ้มฟันจระเข้แดกทุกตา
แดกเขา
เราเลยแดกเหล้า
อ๋อ
เออ
โอเคแล้วน้องเบนล่ะครับ
ไม่ค่อยเล่นเกมออนไลน์เท่าไหร่ส่วนใหญ่เล่นเกมแบบเล่นคนเดียว ก็สนุกอยู่คนเดียว
เล่นเกมคนเดียวเป็นไงวะ
ไม่ก็เกม The Sims เกมเคาน์เตอร์ที่ไม่ออนไลน์อะไรอย่างนี้
ชอบเล่นคนเดียวมากกว่า
อะไรอย่างเงี้ย
อย่างน้องหนิงเนี่ยชนะบ้างไหมเวลาแข่งเกมกับเพื่อน
เกมไหนที่ตัดสินใจลงเล่นไม่เคยแพ้ค่ะ
แล้วนิวล่ะครับ
มีแพ้บ้างชนะบ้างมันธรรมดาของชีวิต
เฮ้ยยังไม่ขิงกลุ่มเขาหน่อยอย่างวะปงจิ้มผาย
เพิ่งอย่าไปขิงของเราตอนที่หนึ่งอยู่แล้ว
กูจะหน้าแตกปะผมว่า
วันนี้เราจะมาเล่นเกมใบ้คำกัน โดยผมเนี่ยได้จัด buddy มาให้คุณเรียบร้อยแล้ว กติกาคือ buddy คนหนึ่งอ่ะจะต้องถือโทรศัพท์ไว้บนหัว และให้อีกคนหนึ่งอ่ะใบ้คำให้ถูกต้อง เรามีคำใบ้ 8 หมวดมาให้พวกคุณเลือก โดยจะเล่นสลับกันภายในคู่ของตัวเองคนละ 1 เกม มีเวลาให้เกมละ 1 นาที แล้วเอาคะแนนมารวมกัน ใบ้ยังไงก็ได้ ให้ตอบถูกมากกว่าอีก 2 คู่นั้น คิดว่าชนะไหม
ต้องชนะอยู่แล้ว แพ้ไม่เป็นครับ
แพ้ไม่เป็นค่ะ
ชนะเนาะ
ชัวร์
โอ้โหถามแล้วถามอีกโอ้โห
เหนื่อยจะตอบอ่ะ
โอ้โหคอแห้งไปหมดแล้วเนี่ย
ชนะ
โอ้
โอ้น้อยออกได้หมวด accessory กับเพลงได้หมวด accessory ก่อนมา
งั้นมาเริ่มกันเลย
นิ้วกด
โอ้โหข้ามเลย
สัตว์
ฝนตกต้อง
ต้องมีร่มร่มถูกเหรอ ถูกต้องไงวะคว่ำลง
ผมยาวต้อง
ต้องมัด มียางมัดผม ผูกโบ ถักเปีย ผูกโบ
โบ
โบ ต่างหู
หน้าหนาว
หน้าหนาวมีผ้าพันคอ
ถูกต้อง เปลี่ยน
ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
แว่นตา
ๆโอเค
อะไร
รองเท้าต้องมี
รองเท้าไม่มีถุงเท้า เร็วมึงจะ1 นาทีแล้วไอ้เหี้ย
ที่ไอ้ผมอะ
กิฟ
ไป
ที่สะดือ
เข็มขัด ที่เจาะสะดือ
จบเกมหมดเวลา
จิว
อะไรนะ
จิว
7 คะแนนครับ
7 คะแนนสำหรับเกมแรกนะครับผมรู้สึกไงบ้างครับสำหรับเกมแรก
ถือว่าดีนะเปิดดีได้ปะ
ได้อยู่แล้ว
เปิดดี
ดูน้องนิวไม่ค่อยมั่นใจเลยนะเกมแรก
เดี๋ยวเจอผม ผมตอบผมเอา10 คะแนนเลย
เริ่มจากหมวดอะไร
เดี๋ยว
หนังฝรั่ง
หนังฝรั่งก่อน
หนังฝรั่งก่อน
เดี๋ยวเริ่มจากหนังฝรั่งก่อนครับ หนังฝรั่งนะ3 2 1ไป อะไรอะใครทักมา
เร็ว อะไร ข้ามไหม
ไม่ข้ามไม่ข้ามเป็นหนัง horror sci-fi
ไซไฟ อะไรวะ
ชื่อไทยผีชีวะ
Resident Evil
โอเค
มันตอบช้าวะ
โอเคเทพเจ้าสายฟ้า
ทอ
สุดยอด เป็นหนังเรท R ที่เข้าโรงที่
เดดพูล
อีกเรื่องหนึ่งหนังเรท R หนังเรทเซ็กซี่มีความรูปไล้
อะไรวะอเมริกันพาย
ข้าม ภาคแยกของ The Lord of the Ring
The Lord of the Ring Hobbit
โอเคโอเคหนังเต้นหนังเต้น
เต้นไอ้ Step Up
สุดยอด โอเค
อะไรวะอะไรวะจิ้วอะไรวะ
จิ้วหนังโอกาสโอกาส
Star Wars
ถูกต้องโอ้โหจบแล้วเนี่ย
ได้อะไร ได้5 คะแนนครับผมรู้สึกไงบ้างครับ
มันลงไม่
ชิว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 พ่อมึง
จิ้วจิ้วแม่งหนังเรื่องไหนก็จิ้ว
จิ้ว
โอ้โห
อะไรอ่ะ
เมียว
แมว แมวป่าแมว
ข้าม
ข้าม
อะไรวะ
ข้ามวะ
ข้ามเฮีย อะไรวะ
ข้าม
อ่ะ
อะไรล่ะ
ได้ทองจืดๆอะไรได้ทอง
กิ้งก่าได้ทองไอ้กิ้งก่า
เอออะไรวิ่งแข่งกับเต่า
ก็ได้
ที่ถูกกล่าวหาว่าความจำสั้น
ปลาทอง
เออ เป็นสัตว์ปีก
นก
แล้วก็
นกเขาแมว นกเฮมิเบิร์ด
ข้ามผ่าน กระต่ายแล้วก็
เต่า
คล้ายๆกระต่าย
คล้ายๆกระต่าย
เรียบร้อย
โอ้โห
อธิบายช่วงต้นเกมหน่อยครับมันเกิดอะไรขึ้นครับคุณมุก
ไม่คือมันเป็นชื่อสัตว์แล้วก็เป็นพันธุ์มันมีพันธุ์ของมัน
จำได้ไหมพันเลย
ไม่รู้จักอะไรแมวเบงกอลคืออะไรวะ
นี่เรามีนักดนตรีอยู่ตรงนี้
นิวมีความช่ำชองเรื่องดนตรีมากแค่ไหนครับ
10% ครับจากร้อย
10% เองเหรอ
ไอ้เหี้ย
ชอบเล่นดนตรีครับ
เคยฟังเพลงบอดี้สแลมบ้างไหม
ฟังทุกอัลบั้มครับ
ขอสักเพลงสิ
พอ
ไอ้เส้นเล็กต้องออกไปสั่งอะไรนะเรือเล็กต้องออกเอ้ยเอาเพลงนั้นก็เพลงจำไม่ได้
มาเริ่มกันเลย
ไอ้เหี้ย ปะปะดาปะ
สักวันฉันจะดีพอ
ใช่ เวลาที่ของตกในน้ำมึงต้องทำอะไร กูคิดนึกไม่ออก
เปลี่ยนเถอะ
ไปเปลี่ยน ไม่อยากจะเลี
หวั่นไหว
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยกูผิด ที่ฟีดกับอีสานอะสิริพร
คิดฮอด
เออถูก ท้องฟ้ามันเป็นสีอะไร
ท้องฟ้ามันคือ
ท้องฟ้าสีอะไรท้องฟ้าสี
คราม
ขาวถูก เหี้ยไปอีก ไปอีก ไปอีก
โอ้โห
ไปอีก
มึงขึ้น
แค่อยากเป็นคนที่
คนที่ถูกรัก
เออถูก นอนก็มีแต่น้ำตา มีแต่เธอโอ๊ย
เวลา
เรียบร้อยครับผม
อันนั้นคือ
ได้4 คะแนนนะ
ได้4 คะแนนครับผม
ความจริงอ่ะกูน่าจะร้องให้มึงฟังมากกว่า
ขอความเห็นกับหัวข้อบอดี้สแลมหน่อยครับผม
มันร้องไม่ได้สักเพลง
มันมีเพลงที่เราไม่รู้จักด้วย ถ้าไม่ใช่แฟนคลับก็อาจจะไม่รู้ไง
เมื่อกี้เจ็บจนวันนี้ใช่ไหม ใช่ดิ
แล้วมันมีงมงายอันนึงอ่ะที่กูบอกว่าของตกก็ต้องทำอะไรของตกในน้ำอ่ะทำไมมึงไม่ตอบว่างงวะงมงาย
ไอ้ที่ของด้วยนะกูก็หยิบก็ได้ปะ
เท่าไหร่
มึงไม่ร้องงมงายอ่ะโอ้โหอย่าขอบใจที่เคยรักว่าไปดิไอ้สัตว์ของตกในน้ำกูก็เอาของตกในน้ำอะไรของมึงวะ
ของตกในน้ำ
ดูดีไม่ตอบลืมมาในน้ำเรียกโตโต้เข้ามา
มีความรู้เรื่องฟุตบอลมากแค่ไหน
โอ้โห ดูทุกวัน
คุณเท่นี่เชียร์อะไรทีมอะไรครับ
เชลซีครับผม
ผลงานเป็นไง
อย่าพูดถึง
คุณตี้เชียร์อะไรครับ
อาร์เซนอลครับ
ผลงานมึงเป็นไง
เราไม่ต้อง
ไม่ต้องพูดถึงเราเอาในเกมนี้ดีกว่า
ถ้าเรื่องฟุตบอลนี่เฟรนชิดนี่เราคือที่สุดแล้ว เริ่มเอ้ยยัง5 4
อันนี้หมดเลยเนี่ย
3 2 1เอ้ยค้างคาวค้างคาว
วาเลนเซีย
ถูกต้อง
เย้
ข้ามข้าม ทีมมึงอะเมื่อกี้ทีมที่มึงชอบอะ
อาร์เซนอลอาร์เซนอล
ถูกถูก ไอ โรนัลโดอยู่ตอนเนี้ย
ยูเวนตุส
ถูก
ลงอีก
ลงลง ลง ไอเนี่ยบ้านเราไออีสานอีสานอะดังๆอะสายฟ้า
บุรีรัมย์
เออบุรีรัมย์อะไร
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ถูก
ลง
อะไรวะไม่มาทีอะ ไอหอไอเฟลหอไอเฟล
ปารีสแซงต์แชร์แมง
ถูกถูก
โอ้โหไอ้เหี้ยมาแล้วว่ะ
ไอ คู่แข่งกับลิเวอร์พูลแต่สีฟ้า
เอเวอร์ตัน
ไม่ใช่เรือใบเรือใบ
แมนซิตี้
ถูกต้อง ข้ามข้าม
เชื่อเลย
ได้เท่าไหร่วะ
11
ได้11โอ้พระเจ้า ทำได้ดีมากครับผมมือหนะครับผม
ยอดเลย ยอดนะหอยเฟล
ไปกลับไป
เออข้ามข้ามก่อน
โอ้โหสมาธิ
อยู่ไม่เหนือ ตืดเหนือเอ้ยตืด
อเมริกาใต้
เป็น
แอฟริกาใต้
คนจีนนะคะคนจีนแต่ไม่ใช่คนจีนไม่ใช่คนญี่ปุ่นด้วย
ฮ่องกง
ไม่ใช่
ไต้หวันอะไรวะ
ข้ามข้ามข้ามได้
กลัวทุกประเทศ
แบบ เนี่ย
เบลเยียม
เออ มี เป็น ข้าว ข้าวโอ้โห บองชุแบบ มีหอยเฟลหอยเฟล
ฝรั่งเศส
ไปข้าวไอ้ถูกถูก มี วัวที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรวะมอมอแบบ อะไรวะกินมีสามพยางค์คำท้ายคือเด็กเด็กอันเนี้ย อะไรนะ ข้าม เด็กอะไรไป ไม่ได้แล้ว ที่พ่ออยู่อ่ะ
หมดเวลา
เหลือนี่อะไร
กูชอบมากอันนี้อะไร ไม่ใช่เหรอวะ
ไอ้นมมันคือเนี่ยอะไรวะน้องเบน
โคลัมเบีย
โคลัมเบีย
อ๋อ
ที่เราแดกกันนะเป็นสุดท้ายที่เราแดกกัน เบียร์
รวมกัน2เกมได้5คะแนนครับ
เย้
โอ้โหสุดยอด
มันได้อยู่แล้วเฮ้ยจับมือดิ
ขิงอะไรขิง
ได้ว่ะ
กูบอกแล้วว่าคู่เราไม่มีใครสู้ได้หรอก
จริงอย่ามาแหย่ม
ภูมิใจมากไหม
เฮ้ย
ไม่ภูมิใจหรอกเพราะว่ารู้ว่าคู่ที่สองคู่นั้นมันอ่อนอยู่แล้วไงจะภูมิใจอะไร
อยากจะแข่งกับคนที่เก่งๆอ่ะ
ใช่ว่าเราของเก่งๆเลยนะ
ไปฝึกกันใหม่เด้
ยอดอะ
ก็ถือเยอะนะ
เราก็อยากให้คนอื่นเขาชนะบ้างเผื่อเกมหน้าเราก็แบบ สุดอ่ะ
ต่อให้ก่อนว่างั้น
ต่อให้ก่อน
ต่อให้
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพื่อนกันเฮ้ยไม่เป็นไร
เหม่อ
เหม่อไปแหละ
จับมือหน่อยครับน้ำใจนักกีฬา
จับมืออะไรเราทีมเดียวกัน อะไรครับเนี่ย
ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยครับผม
ก็มีอะไรอยากให้เราเล่นสนุกๆอย่างนี้แบบนี้ก็แนะนำกันมาได้นะครับคอมเมนต์กันมาได้ครับ
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วกด subscribe ด้วยนะคะ
ฝากติดตามช่องเราด้วยนะครับเฟรนด์ชิดครับฝากไว้ในอ้อมกอดด้วยครับผม
หล่อไปไหนวะ
บ๊ายบายดิบ๊ายบาย
ก็นี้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 ก็นู้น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  คิดว่า
สุดยอด
สุดยอดเฮ้ย
อย่างนะ
เขารู้
เดี๋ยวเขารู้อ่ะ
หลักการเคยเป็นจีบกันสมัยมหาลัย กลับมาก็เหมือนแบบ return กลับมาอีกทีนึงมองตาก็รู้ใจ
ไม่น่าเจอกันเลย
ทำไม
ชีวิตนี้
เบลเยียม
เยี่ยม